เสนอข่าววันนี้ราคา bitcoin ร่วงแตะที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์อย่างเนิบๆ เปลี่ยนตลาดคริปโตเข้าสู่โหมดสีแดงนะครับ ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักเทรดหลายคนเริ่มรู้สึกเซ็งๆกับราคาที่ไม่ขยับไปไหนเสียที นอกจากจะไม่ขยับแล้วยังดูเหมือนว่าราคายังไม่ เลือกทางที่จะไปเพราะยังคงไซด์เวย์ขึ้นลงขึ้นลง ไปมา อยู่อย่างนี้ หากเราดูจากกราฟจะเห็นได้เลยว่าเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมาราคาของ bitcoin ก็เหมือนจะดีขึ้น วันก่อนหน้านั้นปิดแท่งเขียวอย่างสวยงามแต่วันถัดมาราคาก็ย่อลงและเคลื่อนตัวขึ้นลงอย่างน่าเบื่อ เป็นเป็นอยู่อย่างนี้ เจ็ดวันแล้วโดยในวันนี้ราคาก็เหมือนจะพุ่ง ลงด้านล่างอีกครั้ง ในขณะนี้ราคาก็ได้ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ และดูเหมือนว่าจะยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ โดยในเจ็ดวันที่ผ่านมาราคาสูงสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ จากราคากราฟบนเว็บไซต์ของ Coin สามหกศูนย์ จะเห็นได้ว่าราคาของคริปโตนั้น ชั้นนำ ส่วนใหญ่นั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นสีแดงฉานเลือก เรียกว่าทั้งตลาดแทบจะไม่ค่อยมีสีเขียวเลย ซึ่งวันนี้ก็มีคนออกมาคาดการไว้ว่าราคา bitcoin จะย่อลงเล็กน้อย ซึ่งเป็นไปได้ว่าราคาปัจจุบันของ bitcoin นั้นอาจต่ำลงได้อีกและแนวรับสำคัญ ก็ยังอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องเดินตามจับตาดูตลาดอย่างใกล้ชิดต่อไป คริปโตเคอเรนซีและโทเค็น ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ สำหรับข่าวคริปโตในวันนี้ หมาป่าแห่ง wall street jordan บีฟอร์เกา ให้ อยู่ห่างจากทุกสิ่ง ยกเว้น bitcoin และ ethereum เมื่อเร็วๆนี้จอร์แดน หรือที่รู้จักกันในนามของหมาป่าแห่ง wall street ได้ออก แสดงความคิดเห็นว่ามีคริปโตเพียงสองตัวเท่านั้นที่นักลงทุนควรจัดสรรเงินลงทุนเข้าไปในตอนนี้ซึ่งก็คือ bitcoin และ ethereum อีกทั้ง เขายังกล่าวเตือนด้วยว่านักลงทุน ควรจัดสรรคริปโตเป็นจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นในพอร์ต เนื่องจากความผันผวนที่รุนแรงในตลาดคริปโต จอร์แดนได้อัปโหลดวิดีโอของเขา ในชื่อตอนว่าอัปเดตคริปโต ของผมในตอนนี้ เพื่อกล่าวถึงหัวข้อที่เป็นประเด็นร้อน อย่างล่มสลายอย่างการล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ และตอนนี้เป็นช่วง เวลาที่ดีที่จะกระโดดเข้าไปร่วมพื้นที่คริปโตหรือไม่ แถมเขายังได้อ้างว่า กระดานเทรดส่วนใหญ่นั้น เป็นการต้มตุ๋นหลอกลวงและไม่มีอะไรที่สามารถปกป้องผู้ใช้งานจากการล่มสลายได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะ เกิดการล่มสลายของ เอฟ ที เอ็กซ์ แต่เขาไม่คิดว่าผู้คนควรจะละทิ้ง bitcoin และ ethereum โดยเขากล่าวว่าเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลก เป็นเพียงสินทรัพย์ดิจิทัลแค่สองตัวที่เหล่านักลงทุนควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยท่ามกลางสภาวะตลาดหมี นอกจากสองโทเค็นนี้แล้วผมคิดว่าควร แตะต้องกับคริปโตอื่น ใดในตอนนี้เพียงเพื่อ เลี่ยงการสูญเสียเพิ่มเติมเขากล่าว จอร์แดน เปิดเผยว่า เขายังไม่ได้ขาย bitcoin ที่ถืออยู่ในมือแถมยังซื้อเพิ่มอีกด้วยโดยคิดว่าการลงทุนครั้งนี้จะสร้างผลกำไรให้เขาในอีก ห้าถึงสิบ ปี ผมไม่ได้ขาย bitcoin แต่ แม้แต่เดียวแม้แต่เหรียญเดียว และผมซื้อเพิ่มด้วย นี่ไม่ได้หมายความว่า ผมคิดว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นสูงแต่ผมคิดว่าราคามันคงจะร่วงลงไปเล็กน้อยในระยะเวลาอันสั้น แต่ผมเชื่อว่าในระยะยาวถ้าคุณถือเหรียญเหล่านี้เอาไว้ ห้าถึงสิบ ปีคริปโตทั้งสองสกุลนี้ราคาจะพุ่งขึ้นมากกว่านี้เป็น อยู่ในทุกวันนี้ เขาแนะนำให้เหล่านักลงทุนคริปโตเป็นจำนวนเล็กน้อย ในพอร์ต เมื่อเริ่มต้นซื้อ bitcoin และ ethereum